แนะนำกันมาได้ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ล้างอะ อลังการมาก ที่เขาบอกว่าเฮี้ยนเฮี้ยนอะ พอถึงแล้วขนลุกเลย ไม่ต้องกลัว แล้วมีเสียงอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้ เดินมานี่ขนลุกตลอดเลย ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวก่อนมืด สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลพบุรีกัน ไปสถานที่ตื่นเต้นและลึกลับ จะตื่นเต้นแค่ไหน มา เราไปดูกัน มา อยากไปก็ไป เดี๋ยววันนี้เรามาดูความยิ่งใหญ่ของวัดถ้ำกระบอกกัน ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุด จะน่าดูขนาดไหน แล้วมันใหญ่จริงๆเปล่า ไปอยากไปก็ไป นะครับ เข้าซอยมาแล้วจะเจอพระประธานองค์ใหญ่ก่อน ว้าวถึงแล้ว ถึงปะ ว้าว อากาศมาก บ้านนะ เป็นศาลา นี่ตอนนี้เขาเทปูนแล้วนะ ตอนแรกตรงนี้จะเป็นฐาน โรงโม่หินอะ นี่นี่โรงโม่หินเขาย้ายไปข้างหลังแล้ว สวยไหม เดี๋ยวเราพาไปเดินชมกัน อ่าถึงแล้ว อันนี้ที่แรกนะ ที่แรกเราแวะถ้ำกระบอก ตอนนี้เวลา สามโมง สามโมงกว่าๆเราพามาดูกัน โอ้โห
Wow.
โคตรใหญ่อะ ป่ะเดี๋ยวเราออกจากวัดถ้ำกระบอกแล้วเดี๋ยวไปอีกวัดหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮี้ยนเฮี้ยนอ่ะ ไป อยากไปก็ไป
ในค่ายทหารอีกแล้ว นั่นคือจุดหมายของเรา
พอถึงแล้วขนลุกเลย ถึงแล้ว หูมันอื้อๆหน่อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ล้างอะ ล้างนะ ตอนนี้เวลา ห้าโมงจะหกโมงละ ไปเดี๋ยวเราพาไปเดิน รอบๆกัน
ยามรักจำจะจร จากกัน ไป
มาถึงแล้ว ลมพัดแรงตลอดเลยนะ แล้วมีเสียงอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้ ยังตอนนี้ยังไม่ได้เข้า เอ่อก็ดูสะอาดสะอาดนะเหมือนมีคนมาดูแลตลอดนะ อ่า เดี๋ยวเรา จะพาไปเดินดูข้างบนกัน เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวก่อนมืด เดี๋ยวก่อนมืด นะ ไป อยากไปก็ไป ไม่ต้องกลัว ที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยนะ ผมลองเซิร์ฟละ เดินมานี่ขนลุกตลอดเลย ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนตรงนู้น โคตรชันนะเพื่อนๆ อีกนิดนึงเราจะถึงแล้ว เย่ ถึงแล้วเพื่อนๆโอ้ หอบเลย หอบเลย ถึงแล้ว บนยอด เหนื่อยจริง ดู โคตรสูงอะ ถึงละ ยิ้มออกหน่อย ดูสูงไม่สูง รถผมอยู่นู่น โอ้ โอเค ถึงละ ผมเดินดูรอบนึง เดี๋ยวผมลงละ ก็ขึ้นมาไวเหมือนกัน โอ้ย เออ ถึงแล้วยิ้มได้ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจบทริปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอลากลับกรุงเทพก่อน ที่นี่ลพบุรีมีเรื่องอะไรตื่นเต้น ต้องมาสัมผัสเอาเอง อ่า นี่นะ โอเค ตอนนี้ผมนั่งยังมืดเลยนะ อ่า ถ้ามีที่ไหน น่าตื่นเต้น อ่า แนะนำกันมาได้ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ โอเค ไปละ
ยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไรความสว่าง ถึงละก ยามรักจำจะจร จากกัน ไป